ดีใจด้วยที่เราจะได้หนี้
อา
ได้ใช้หนี้ร่วมกันนะคะ ดีใจด้วยนะคะ รัฐบาลก็อาจจะยังเอ่อให้ความสำคัญกับเรื่องบางเรื่องนะ แต่ว่าตอนนี้เรายังเราอาจจะยังไม่เห็นแนวทางอะไรในการที่จะพร้อมรับมือกับสถานการณ์เศรษฐกิจนะคะ ต่อที่เรื่องเศรษฐกิจกันต่อเลยก็แล้วกัน แต่ว่าอันนี้มาในมุมเศรษฐกิจโลกกันบ้างนะคะ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์ได้เข้ามาเป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมที่ผ่านมา แล้วก็การเข้ามาของเขาเนี่ย โอ้เอาแค่ว่าวันแรกเนี่ยนะคะ Day one ของการเข้ามาเป็นผู้นำของอเมริกาเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากนะ แล้วก็รวมถึงการ พูดของเขาเนี่ยนะคะ แนวทางของเขาก็อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง สิ่งที่เขาทำแล้วนะคะ เซ็นคำสั่งแล้วก็คือ ถอนตัวจากองค์การอนามัยโลก นะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของการจะยึดครองปานามานะคะ เอามาภายใต้อยู่ภายใต้การดูแลของสหรัฐอเมริกาด้วย แล้วก็อันเนี้ยหลายๆอย่างเนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะเป็นท่าทีเพื่อที่จะใช้ในการเจรจาต่อรองกับจีน แล้วก็รวมถึงจะต้องการที่จะ ได้พื้นที่ของกรีนแลนด์ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้เอาไว้แบบ หลายครั้งมาก แล้วก็ดูแล้วเอาแน่ๆสำหรับพื้นที่ของกรีนแลนด์ ซึ่งแน่นอนคือฟังแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องไกลตัวนะ แต่ในมุมของคนที่อยู่ในแวดวงของธุรกิจเนี่ย
อา
อย่างคุณสนั่นอังอุบลกุล ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ก็ได้วิเคราะห์นะคะว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้หลังจากการเข้ามาของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย มันอาจจะส่งผลกระทบต่อไทยในทางอ้อมนะคะ อย่างเช่นการลดบทบาทขององค์การอนามัยโลกอาจทำให้ความสามารถในการจัดการโรคระบาดระดับระดับโลกเนี่ยลดลง เหตุผลของทรัมป์ที่เขาบอกว่าเขาถอนตัวจากการเป็นสมัครออกจากองค์การอนามัยโลกเขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกอ่ะไปขูดรีดอเมริกาเยอะเกินไป
อา
นะคะ บอกเขาบอกองค์การอนามัยโลกขูดรีดเงินอเมริกาเยอะเกินไปแล้วเงินจำนวนนี้ควรจะเป็นเงินที่คนอเมริกันควรจะได้รับประโยชน์ แต่เงินจำนวนนี้กลับเอาไปทำโครงการอะไรก็ไม่รู้แล้วก็วิ วิ วิจารณ์ว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ย เอ่อผิดพลาดในหลายๆหลายๆเรื่องเช่นโควิด เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยล้มเหลวในการจัดการเรื่องโควิดเพราะฉะนั้นอเมริกาเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ให้เงินสนับสนุนองค์การอนามัยโลกเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งนั่นหมายความว่าพออเมริกาถอนตัวจากองค์การอนามัยโลกปุ๊บเนี่ย เงินจะหายไปจำนวนมหาศาลอยู่เหมือนกัน แล้วมันก็จะส่งผลกระทบต่อการทำงานขององค์การอนามัยโลกด้วยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแล้วก็ยังรวมไปถึงเรื่องนโยบายเรื่องของการขึ้นภาษีอะไรด้วยเลยนะคะทีนี้ทางคุณสนั่นเองก็มองว่า เอ่อเราเองเนี่ยต้องเตรียมความพร้อมนะคะเราต้องเตรียมความพร้อมใน การพร้อมรับกับนโยบายที่เปลี่ยนแปลงไปของอเมริกานะคะ แล้วก็ที่โดยเฉพาะที่อเมริกากับจีนที่เขาเป็นคู่แข่งทางการค้ากันเนี่ย เราเองเราก็ได้รับผลกระทบแน่ เพราะว่าเราทำธุรกิจ การค้าการลงทุนกับทั้งสองประเทศ โดยคุณสนั่นเองนะคะก็บอกว่า ไทยเนี่ยอาจจะเผชิญกับต้นทุนการขนส่งสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างกรณีการควบคุมพื้นที่คลองปานามานะคะ อาจจะส่งผลกับเส้นทางการค้าระหว่างประเทศ ส่วนการถอนตัวจากข้อตกลงปารีสอันนี้ที่เกี่ยวข้องกับสภาวะโลกร้อนนะคะ โดนัลด์ทรัมป์ก็เซ็นคำสั่งวันแรกเลย ถอนตัวออกจากข้อตกลงปารีส คือเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องโลกร้อนเลย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะทำให้ไทยต้องเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นด้านสิ่งแวดล้อมและก็มาตรการลดคาร์บอน นอกจากนี้การขึ้นภาษีสินค้า จากแคนาดาและก็เม็กซิโก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะส่งสร้างโอกาส อันนี้อาจจะเป็นการสร้างโอกาส มันมีสองมุมนะ มีทั้งมุมที่เราอาจจะต้องเผชิญความท้าทายกับเรื่องของโอกาสของเรา อาจจะสร้างโอกาสให้สินค้าไทย เช่นอาหารสินแล้วก็สินค้าเกษตร ขยายส่วนแบ่งในตลาดสหรัฐได้ แม้ว่าจะยังไม่ได้มีการลงนามในคำสั่งขึ้นภาษีสินค้าจากจีน แต่ทรัมป์ก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าเขาจะทำแน่นอนกับการขึ้นภาษีกับจีนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องจับตามอง เพราะว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้มีการคุยกับโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็ได้มีการเดินทาง เชิญให้เยือนเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการด้วย ซึ่งก็เชื่อว่าประเด็นต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงการต่อรองที่เกี่ยวข้องกับการค้าน่าจะมีการชัดเจนมากยิ่งขึ้น แล้วก็รวมถึงตามนโยบายของทรัมป์เรื่อง America First เนี่ยค่ะได้มีการลงนามคำสั่งกว่า สองร้อย ฉบับ แล้วก็น่าจะมีผลกับประเทศไทยหลายอย่างเลยทีเดียว สิ่งที่คุณสนั่นบอกว่าไทยต้องเตรียมความพร้อมเนี่ย ในประเด็นที่สองที่ทรัมป์บอกว่าจะ ตามนโยบาย America First ก็คือจัดการกับการค้าที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งตรงนี้จะมอบหมายให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กระทรวงการคลัง และก็ผู้แทนการค้า ตรวจสอบสาเหตุที่ทำให้อเมริกาขาดดุลการค้ากับประเทศต่างๆ ซึ่งอันนี้ไทยเราต้องเตรียมรับมือค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาไทยเราได้ดุลการค้าจากอเมริกาค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็ในภูมิภาคอาเซียนไทยได้ดุลการค้ากับอเมริกาเป็นอันดับสอง รองเพียงเวียดนามเท่านั้น หอการค้าก็เลยเห็นว่ารัฐบาลโดยเฉพาะกระทรวงพาณิชย์และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำเป็นจะต้องเร่งจัดทีมเจรจากับอเมริกาอย่างเร่งด่วนที่สุด เนื่องจากหลายมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการค้าน่าจะมีความชัดเจนหลังวันที่หนึ่งเมษายน และถ้ายังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ ก็คิดว่ามันก็คงจะไม่ทันการแล้วล่ะในการจะเตรียมรับพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ